หนังสือเสียง เนตติปกรณ์ แปลโดยสมพรศรีวราทิต ตอนที่ 1 ปกหน้า เนตติปกรณ์ แปลโดยสมพรศรีวราทิต มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ปกใน มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา จัดพิมพ์เป็นธรรมบรรณาการ พิมพ์ครั้งที่ 1 จำนวน 3,000 เล่ม กรกฎาคม 2545 ISBN 974-228-025-8 ท่านที่ประสงค์จะพิมพ์หนังสือของมูลนิธิ เพื่อเป็นธรรมทาน โปรดติดต่อ มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา สำนักงานเลขที่ 174/1 ซอยเจริญนคร 78 ถนนเจริญนคร แขวงบุคโล เขตธนบุรี กรุงเทพ 10600 โทร 02 468 0239 ปน.บางคอแหลม www.buddhadhamma.com www.buddhatham.com เนตติปกรณ์ แปลโดยสมพรศรีวราทิต สารบัญ คำนำ หน้า 3 สังฆวาน หน้า 7 อุเทศวาน หน้า 8 นิเทศวาน หน้า 10 1. หาระสังเขป 16 คาถา หน้า 10 2. นัยสังเขป 5 คาถา หน้า 12 3. นิเทศแห่งบท 12 หน้า 14 ปฏินิเทศวาน หน้า 14 1. เทศนาหาระ หน้า 14 2. วิจยหาระ หน้า 21 3. ยุติหาระ หน้า 37 4. ปทัฏฐานหาระ หน้า 46 5. ลักขณหาระ หน้า 50 6. จตุพยุหหาระ หน้า 54 7. อาวัตตหาระ หน้า 65 8. วิภัตติหาระ หน้า 76 9. ปริวัตนหาระ หน้า 79 10 เบวจนะหาระ หน้า 81 11 บัญญัติหาระ หน้า 87 12 โอตรณหาระ หน้า 96 13 โสธนหาระ หน้า 104 14 อธิฐานหาระ หน้า 107 15 ปริขารหาระ หน้า 115 16 สมาโรปนหาระ หน้า 117 หาระสัมปาตะวาระ หน้า 122 1 เทศนาหาระสัมปาตะ หน้า 122 2 วิจยหาระสัมปาตะ หน้า 125 3 ยุติหาระสัมปาตะ หน้า 144 4 ปัฏฐานะหาระสัมปาตะ หน้า 145 5 ลักขณหาระสัมปาตะ หน้า 145 6 จตุพยุหหาระสัมปาตะ หน้า 146 7 อาวัตตหาระสัมปาตะ หน้า 147 8 วิภัตติหาระสัมปาตะ หน้า 147 9 ปริวัตนหาระสัมปาตะ หน้า 148 10 เบวจนะหาระสัมปาตะ หน้า 148 11 บัญญัติหาระสัมปาตะ หน้า 149 12 โอตรณหาระสัมปาตะ หน้า 149 13 โสธนหาระสัมปาตะ หน้า 150 14 อธิฐานหาระสัมปาตะ หน้า 150 15 ปริคาระหาระสัมปาตะ หน้า 151 16 สมาโรปนหาระสัมปาตะ หน้า 151 นัยสมุฏฐาน หน้า 153 ศาสนปัฏฐาน หน้า 176 มูลบท 18 หน้า 219 จบสารบัญ คำนำ เนติปกรณ์ เป็นคัมภีร์สำคัญเล่มหนึ่งในพุทธศาสนา รจนาโดยท่านมหากัจจายนะ ในสมัยเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในคาถาสุดท้ายกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนาในปกรณ์นี้ ในสมัยเมื่อท่านยังเป็นฆราวาส ท่านมีตำแหน่งเป็นปุโรหิตาจารย์ของพระเจ้าจันทปโชต เป็นผู้แตกฉานในอักษรศาสตร์และจบไตรเพท เมื่อท่านบรรพชาอุปสมบทแล้ว สามารถแสดงพุทธภาษิตโดยย่อให้พิสดาร จึงได้รับขนานนามจากพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นเอตัทคะ ในวงเล็บเป็นเลิศในการอธิบายภาษิตที่ย่อให้พิสดาร เช่น ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส พระเทกะรัตตคถาโดยย่อไว้ว่า ผู้มีปัญญาไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรหวังถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ละไปแล้ว สิ่งใดที่ยังไม่มาถึงเล่า สิ่งนั้นก็ยังไม่ได้มาถึง บุคคลใดมาเห็นแจ้งซึ่งธรรมะที่เกิดเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ บุคคลนั้นได้รู้ธรรมะนั้นแล้ว ควรเจริญไว้เนืองๆ อย่าให้งอนแง่นคลอนแคลน ความเพียรเผากิเลสควรทำในวันนี้แหละ ใครเล่าพึงรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย มุนีผู้สงบ ย่อมสรรเสริญบุคคลผู้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ ผู้มีความเพียรเผากิเลส ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั้นแลว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ ครั้นตรัสอย่างนี้แล้ว เสด็จลุกขึ้นเข้าสู่วิหารที่ประทับ พวกภิกษุไม่ได้โอกาส เพื่อจะทูลถามเนื้อความที่ตรัสโดยย่อให้เข้าใจ จึงเข้าไปหาท่านพระมหากัจจายนะให้อธิบาย พระเถระกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ เรารู้ภาษิตที่ทรงแสดงโดยย่อนั้นโดยพิสดารว่า เมื่อบุคคลคิดว่าในกาลล่วงแล้ว ตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับสิ่งที่พึงถูกต้องกาย ใจกับอารมณ์ที่เกิดกับใจของเราแล้วอย่างนั้น ความกำหนัดพอใจในสิ่งเหล่านั้น ก็ผูกพันวิญญาณ เพราะวิญญาณอันความกำหนัดพอใจผูกพันแล้ว ผู้นั้นย่อมเพลิดเพลินในสิ่งนั้นๆอย่างนี้ ชื่อว่าคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่คิดอย่างนั้น ไม่กำหนัดพอใจในสิ่งนั้นๆ ก็ไม่ผูกพันวิญญาณ ผู้นั้นย่อมไม่เพลิดเพลินในสิ่งนั้นๆ ผู้ไม่เพลิดเพลินในสิ่งนั้นๆอย่างนี้ ชื่อว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ดูกระท่านผู้มีอายุ เราเข้าใจเนื้อความแห่งธรรมะที่ทรงแสดงโดยย่อตามความพิสดารอย่างนี้ ถ้าท่านประสงค์ก็จงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลถามความนั้นเถิด พระองค์ทรงแก้อย่างไร จงจำไว้อย่างนั้นเถิด ผู้ภิกษุได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ทูลความนั้นให้ทรงทราบ พระศาสดาตรัสสรรเสริญท่านพระมหากัจจายนะว่า ดูกละภิกษุทั้งหลาย กัจจายนะเป็นคนมีปัญญา ถ้าพวกเธอถามความนั้นกับเรา แม้เราก็คงแก้เหมือนกัจจายนะแก้แล้วอย่างนั้น เนติปกรณ์ก็ทำนองนั้น ท่านยกพระสูตรขึ้นหนึ่งสูตร แล้วขยายความโดยสงเคราะห์เข้าในสภาวธรรมนั้นๆ โดยให้ทราบว่า พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนั้นมีนัยยะอันวิจิตรยิ่ง สมควรที่ผู้ปฏิบัติจะต้องศึกษา ด้วยเหตุนี้ คณะกรรมการมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา ได้มอบหมายให้พันเอกดร.วีระพลวัฒน์ เป็นผู้ปริวัติและเทียบเคียงคัมภีร์เนติปกรณ์จากบาลีอังกฤษเป็นบาลีไทย และมอบหมายให้ข้าพเจ้าแปลบาลีไทยเป็นภาษาไทย ซึ่งเป็นภาระอันหนักสำหรับข้าพเจ้า ดังนั้นหากมีความบกพร่องประการใดๆ ข้าพเจ้าขอน้อมรับด้วยความเคารพยิ่ง อันหนึ่ง เนติปกรณ์นั้น คำว่าเนติ มีคำจำกัดความว่า เนตีติ เนติ นะยันติ เอตานะ เอตัถะ วาติ เนติ แปลว่า ชื่อว่าเนติ เพราะอัตถะว่านำไป คือนำเวไนยสัตว์ไปสู่มรรคผลนิพพาน อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าเนติ เพราะอัตถะว่าเป็นเครื่องหรือเป็นที่นำไปแห่งเวไนยสัตว์ทั้งหลาย เนติปกรณ์นี้เมื่อว่าโดยลักษณะมีอย่างเดียว แต่เมื่อว่าโดยประเภท มีสามอย่างคือ เป็นหาระหนึ่ง เป็นนัยยะ ในวงเล็บในหนึ่ง และเป็นศาสนปัฏฐานหนึ่ง ในสามอย่างนั้น ชื่อว่าหาระ เพราะอัตถะว่าเป็นเหตุ หรือเป็นที่ขจัดความไม่รู้ ความสงสัย และวิปลาสทั้งหลาย อันมีสุตตะและเคยยะเป็นต้นเป็นอารมณ์ ที่ชื่อว่านัยยะ เพราะอัตถะว่าแนะนำ คือให้รู้ความเศร้าหมองและความผ่องแผ้ว โดยการจำแนกพระสูตร ที่ชื่อว่าศาสนปัฏฐาน เพราะอัตถะว่าเป็นที่แสดงความเป็นไปของเทศนา โดยประการต่างๆ ตามสมควรแก่อัธยาศัยของเวไนยสัตว์ ด้วยมหากุศลเจตนาที่คณะกรรมการมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นปทัฏฐาน ได้ช่วยกันดำรงพระสัทธรรม เพื่อให้พระพุทธศาสนาตั้งมั่นถาวรสืบต่อไป จงเป็นพลวะปัจจัยให้สัตว์ทั้งหลายมีสุขสมบัติและบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานอันเกษมสารเถิด สมพรศรีวราทิต พุทธศักราช 2540 จบคำนำ ปกหลังใน มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วัตถุประสงค์โดยย่อของมูลนิธิ คือศึกษาและปฏิบัติธรรม เผยแพร่พระธรรมตามแนวพระไตรปิฎก จัดพิมพ์เอกสารประกอบการศึกษาพระไตรปิฎก เผยแพร่เป็นสาธารณกุศล คณะกรรมการบริหาร ประธานกรรมการ นางสาวสุจินต์บริหารวรรณเขต รองประธานกรรมการ พันเอกดร.ชินวุฒิสุนทรศรีมะ กรรมการ นางสงวนสุจริตกุล คุณหญิงนพรัตน์สนิทวงศ์ณอยุธยา นายแพทย์สัญชัยศรีสวัสดิ์ พลตรีดร.วีระพลวัฒน์ นางสาวจารุพันธ์เพ็ญศรีทอง กรรมการและเหรัญญิก นางสาวดวงเดือนบารมีธรรม กรรมการและเลขานุการ นายทศพรศิริกร สำนักงาน เลขที่ 174/1 ซอยเจริญนคร 78 บุคโล ธนบุรี กรุงเทพมหานคร 10600 โทร 024680239 ไปรษณีย์บางคอแหลม ท่านที่ประสงค์จะพิมพ์หนังสือของมูลนิธิ เพื่อเป็นธรรมบรรณาการในการกุศล หรือมีศรัทธาจะสมทบทุนมูลนิธิ โปรดติดต่อมูลนิธิ หรือกรรมการของมูลนิธิ ประวัติผู้เขียน อาจารย์สมพรศรีวราทิต เกิดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2463 ที่จังหวัดราชบุรี เริ่มศึกษานักธรรมตรีโทและเอก ในขณะบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแก้ว จนอายุครบอุปสมบท ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุและศึกษาภาษาบาลี โดยเริ่มศึกษาที่จังหวัดฉะเชิงเทรา และเข้ามาศึกษาต่อที่กรุงเทพมหานคร จนอายุ 30 ปี จึงได้ลาสิกขาบท และเข้าทำงานที่โรงพิมพ์เทพสาริกบุตร เมื่อปีพ.ศ. 2485 ต่อมาในปี 2492 ได้สมรสและมีบุตรธิดารวม3 คน ปีพ.ศ. 2495 เข้าทำงานที่โรงพิมพ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จนเกษียณอายุราชการ งานเผยแพร่ทางธรรม พ.ศ. 2487 อาจารย์สอนภาษาบาลีและพระอภิธรรมมัทธสังคหะ9ปริเฉทเพื่อเป็นธรรมทานที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พ.ศ.
2524 กรรมการการทำงานและผู้แปลปริวัติพระไตรปิฎกอรรถกถาจำนวน 91 เล่ม เนื่องในโอกาสฉลองกรุงเทพมหานคร ครบ 200 ปี ในโครงการแปลปริวัติพระไตรปิฎกอรรถกถา วัดบวรนิเวศวิหาร พ.ศ. 2530 อาจารย์พิเศษสอนพระอภิธรรมมัทธสังคหะให้กับมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา เอกสารและหนังสือธรรมะที่เผยแพร่เป็นธรรมทาน 1. คัมภีร์บุคลบัญญัติและอรรถกถา ในวงเล็บ พ.ศ. 2512 2. คัมภีร์สัมโมหวิโนทนี อรรถกถาวิภังคปกรณ์แปล ในวงเล็บ ตอนอัปปมัญญาวิภังค์ ถึง ธรรมหัตถยวิภังค์ ในวงเล็บ พ.ศ. 2521 3. คัมภีร์สารถปกาสินี ภาค 1 ตอน 1 อรรถกถา สังยุตตนิกายสคาทวรรคแปล เทวดาสังยุต มารสังยุต ในวงเล็บ พ.ศ. 2524 4. พระอภิธรรมมัตถสังคหะ อภิธรรมมัตถวิภาวินีฎีกา และภาคผนวก ในวงเล็บ ปริเฉทที่ 1 ถึง 9 ในวงเล็บ พ.ศ. 2531 ถึง 2542 5. ลัคนาธิจตุกะ อภิธรรมมัตถสังคหะ และสัพพบารมี ในวงเล็บ พ.ศ. 2543 6. คู่มือศึกษาธรรมะเล่ม 1 ชื่อ ธรรมบทสังคหะ ในวงเล็บ 2543 7. คู่มือศึกษาธรรมะเล่ม 2 ชื่อ ธรรมบทสังคหะ ในวงเล็บ พ.ศ. 2544 8. คัมภีร์เนติปกรณ์ ฉบับแปลบาลีไทยเป็นภาษาไทย ในวงเล็บ พ.ศ. 2545 จบประวัติผู้เขียน ปกหลัง ผู้มีปัญญาไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรหวังถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ละไปแล้ว สิ่งใดที่ยังไม่มาถึงเล่า สิ่งนั้นก็ยังไม่มาถึง บุคคลใดมาเห็นแจ้ง ซึ่งธรรมะซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ บุคคลนั้นได้รู้ธรรมะนั้นแล้ว ควรเจริญไว้เนืองๆ อย่าให้งอนแง่นคลอนแคลน ความเพียรเผากิเลส ควรทำวันนี้แหละ ใครเล่าจะพึงรู้ว่า ความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ เพราะความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย มุนีผู้สงบ ย่อมสรรเสริญบุคคลผู้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้ ผู้มีความเพียรเผากิเลส ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นแลว่า ผู้มีราตรีเดียวเจริญ มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต หน้า 527 ภัทเทกรัตตสูตร